ช่วงวันหยุดเทศกาลเนี่ยเพจที่พักปลอมเขาจะขยันทำงาน จะหลอกว่ามีโปรลดแบบมโหฬารรีบจองรีบโอนก่อนห้องจะไม่ว่างนะ พอโอนไปก็เงียบกริบ เพราะว่าเป็นมิจฉาชีพ ก่อนจะโอนเช็คสักนิดตำรวจสอบสวนกลางแนะนำมาเขามี trick ที่หน้าเพจดู mention กดเข้าไป มันจะรวมคอมเมนต์ว่าเพจเนี้ยเป็นยังไง บริการดีหรือเปล่าหรือเคยโกงใครไหม พวกมิจฉาชีพจะปิดอันนี้เอาไว้ ดูแถบเกี่ยวกับถ้าอังกฤษก็ about เพจเคยเปลี่ยนชื่อมาก่อนหน้าหรือเปล่า เพจปลอมมักจะชอบเปลี่ยนชื่อเพจ และแอดมินมักจะทำงานมาจากต่างประเทศนะ หรือดูจากคอนเทนต์ที่เพจโพสต์จะมีผู้เสียหายหลายคนมากดโกรธจะไม่เห็นเม้นด่ามันลบเม้นผู้เสียหาย แต่ไอ้ส่วนที่กดโกรธอันเนี้ยลบไม่ได้ จองผ่านแอปที่พักจะปลอดภัยกว่าราคาช่วงเทศกาลอาจสูงกว่าช่วงธรรมดาแต่เขาช่วยกรองมิจฉาชีพอันนี้ไม่ได้โฆษณาทางตำรวจสอบสวนกลางเขาฝากประชาสัมพันธ์มา ถ้าอยากรายงานว่าเพจไหนที่แอบอ้างให้คุณเข้าเว็บของตำรวจสอบสวนกลางกด e-service จะมีหลายบริการกดแจ้งถูกแอบอ้างรูปแบบต่างๆ ใส่ข้อมูลของผู้แจ้งเบาะแสใส่ลิงก์ของปลอมใส่ลิงก์ของแท้ ต้องแนบหลักฐานเช่นหลักฐานการแจ้งความอธิบายว่าโดนหลอกหรือว่าโดนแอบอ้าง เจ้าหน้าที่จะประสานบล็อกให้ในทันที แต่อันนี้ยังไม่ใช่การดำเนินคดี เป็นการแจ้งเบาะแสเพื่อบล็อกและป้องปรามถ้าดำเนินคดีก็ยังต้องแจ้งความนะ ก่อนจะโอนเช็คสักนิด ระวังเป็นมิจฉาชีพ พอโอนไปก็เงียบกริบตำรวจสอบสวนกลางฝากให้เช็คสักนิดนะ เป็นห่วง